เนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พามาหาเห็ด ว่าอัน <laughs> หัดแต่มาพี่น้อง นี่เด้หัดแต่มา มากับมาพอเห็ดปวก เอ้ยบ่แม่นเห็ดละโงกหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวพาหาก่อน นี่เด้ โชคดีอยู่ นี่เป็นสายอยู่ เห็นไหม ใครอยู่กับนี้ มาเก็บนำกันพี่น้องเลย เป็นสายอยู่ เพิ่นบานอยู่ แต่ว่าลูกเพิ่นก็ยังอยู่พี่น้อง <laughs> มาเก็บด้วยกันนะคะนะคะ มาเก็บด้วยกันทีเด้งามๆเลยจ้ะ เอาเลยได้บาทนี่สิลงมือเก็บเลยได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือขากล่องมา ตัดเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ ตัดเอาโลดเนาะจังซี่เนาะ เก็บง่าย เนาะเอาแน่นี่เนาะ <laughs> มันจังสิง่าย จังสิบ่ได้ล้างยากเนาะพี่น้อง เอาแน่นี่แหละ มันดอกน้อย ดอกเล็กแต่สวย สีสวยด้วย มันมีสองหมู่นะพี่น้อง นี่ใกล้ๆกัน นี่เพื่อนอีกคนเขาเก็บ อ่ะ ละ เดี๋ยวเพื่อนก็เก็บอยู่นี่เด้ นี่หมุนมันลงเคลียร์เลยเด้อดินมันลงมาค่ะ นี่นะเพิ่นเพิ่นเอาทั้งโบกมันพี่น้องเอ้ยเก็บอยู่ มามามาพี่น้องมา นี่สวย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  เออ สวยนะเป็นทางอยู่ไหมพี่น้อง เป็นทางเป็นทางเป็นทาง นะ เก็บสักก้อน เก็บสักก้อนแล้วก็เก็บสักก้อน ไข่มันก็เอาพี่น้องเนาะ ยังไงล่ะ มือเก็บ <laughs> มือเก็บเอา มือกระดำๆพี่น้องเอ้ย กินจากไข่จากหน้าอ่ะเอาจังซี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อล่างเอาพี่น้อง นะ นะโอ้ย เอานิ้วแล้วเขี่ยออกคุณนะ <laughs> มาเก็บปะดมหรือสิหาต่อ ฮะ เคลียร์แนนเป็นหมูใหญ่อยู่ โอ้ย มุดอยู่ในขี้ดินพี่พี่น้อง เห็นละโงกเหลื องนะมันจะดอกเล็ก เอาทั้งขี้ดินเดี๋ยวเอาเมื่อล้างเอาดอก <laughs> นะ ก่อมือเขี่ยเลย เอามือเขี่ยเลยนั่นนะ นะยังหมุดอยู่ในดินอยู่ โอ้ย อ้าย เอานิ้วเขี่ยเลยพี่น้อง นี่โอ้ยยังหมุดอยู่ในขี้ดินอยู่ เอา กระยาดอกมันล้างง่ายอยู่ดอก <laughs> เอา เก็บพี่น้อง <laughs> ฮิว ม่วนแล้วบาดนี่ได้เห็ดงามๆแล้วม่วนแล้ว นี่ นี่ตัดเลยนะพี่น้องเนาะอ่ะ ตัดเลย บ่เอาดอกโบกมันนี่ตัดจังสินะพี่น้องเนาะ อ่ะมา ตัดเลย นี่ นี่ จังซี่ จังซี่เอาจังซี่ อันนี้บานพี่น้องบ่เอา บานไม่เอา อืมฮะมาแม่สัตว์ มันเปื่อยมันอย่างดอก อ่ะ ให้เพิ่นเก็บเอา ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเก็บเอา <laughs> อิ้ว <laughs> เก็บพี่น้องเก็บ นี่ กอนะสี่กอนะ นี่ ตัดไปเลย บ่ต้องเอาโบกมันดอกพี่น้อง นี่งามงาม แล้วเกิดมันจะเกิดเป็นโมพี่น้องเอ้ย เขี่ยอีกจุมีอีกอยู่ นี่ โมเดียวได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย อ่าคลิปนี้ขออนุญาตลงก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะไปหาต่อเห็นไหมเดี๋ยวสิภาพเบิ่งไหมพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกอร์ ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ